เนินเปลือกหอยขนาดใหญ่ที่พบใกล้ทะเลสาบเตียนฉือในมณฑลยูนนาน เป็นหลักฐานสำคัญของการศึกษาวัฒนธรรมเดียนโบราณ และการใช้ชีวิตของผู้คนในภูมิภาคนี้เมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน ในปี สองพันยี่สิบ สถาบันโบราณวัตถุและโบราณคดีทางวัฒนธรรมของมณฑลยูนนาน ค้นพบซากปรักหักพังระหว่างการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในเขตจินหนิงของนครคุนหมิง บริเวณที่พบอยู่ในกู่เชิงชุน ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ตารางเมตร มีเนินเปลือกหอยทับถมสูงสุดถึง หก เมตรครึ่ง เป็นการซ้อนกันของชั้นดิน สลับกับเปลือกหอย การตรวจสอบด้วยเครื่องเรดิโอคาร์บอนพบว่าซากปรักหักพังมีอายุ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันหกร้อย ปี ตรงกับช่วงราชวงศ์ซางและราชวงศ์โจว นอกจากนี้ยังพบสุสานและโลงศพในช่วงยุคปลายราชวงศ์ซาง รวมถึงโบราณวัตถุมากกว่า สี่พัน ชิ้น อาทิ ถ้วยสำริด เครื่องปั้นดินเผา ถ้วยหิน ถ้วยไม้ หยก ในสมัยราชวงศ์โจว
探索滇文化来源的重要线索，
ผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจินหนิงบอกว่าพื้นที่กู่เชิงชุนที่พบเปลือกหอย
也是研究滇池地区呃滇文化出现之前的王朝剧情
เป็นหลักฐานสำคัญในการศึกษาต้นกำเนิดของวัฒนธรรมเดียนการตั้งถิ่นฐานรูปแบบการดำรงชีวิตของคนในยุคนั้น
以及商业模式、人类变迁以及环境变化的重要的实物例证。